ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่อง ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัด สารคาม ยางศรีสุราษฎร์ครับ มาดูรถเมล์ไม่ได้มาดูนะมาซื้อครับ มาเอาครับไม่ได้ซื้อมาดูครับมาเอาครับ วันนี้คันนี้ซื้อไว้แล้วนะครับซื้อต่อจากมือ พ่อค้าอีกหนึ่งที นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับสเปคคันนี้เป็นอย่างไรมาอย่างไร นะฮะเป็นรถแอร์ครับ เป็นรถแอร์ครับโอ้โห ทัวร์จีนแน่นอนล่ะนะลักษณะนี้12 เมตรครับ เฮ้ย แดวู10 น็อตครับ นี่ฮะ คานหน้าแดวู10 น็อตกระทะ10 น็อต โอ้โห สุดยอดเลยครับ แดดนะ ไม่กล้าออกแดดเลยนะเดี๋ยวผิวดำ อันนี้น่าจะเป็นแดวูทั้ง ช่วงล่างนะครับ เป็นแดวูหมดเลย นะนี่เฟืองท้ายคานหน้า แดวูหมดครับ38ที่นั่งโอ้โหคันยาวเริ่มเทิมเลยครับ มาดูทั้งท้ายๆนี่ยาวเริ่มเลย ส่วน สูงก็ประมาณ2 เมตร 8 2 เมตรกว่าครับ2 เมตร 6 2 เมตร 7นี่แหละ ตัวนี้คือเครื่อง K13D
สี่
C เหรอ เฮ้ย C ทำไมมันเป็น2ท่อนล่ะ
ซีมีเทอร์โบเด้แต่ดีว่ามีเทอร์โบเด้
ฝาสูบ2ท่อนนะนี่ โอเค 13C ขีดหนึ่งครับตัวนี้มันเป็นขีดหนึ่ง มันเป็นโตขีดหนึ่งอ่ะถ้าเป็นของหน้าที่ได้ขีดสองมันจะเป็นฝาสูบ2ท่อน ที่หน้าได้ของโปรเฟียไหม
อ่า
เห็นปะ
อ่า
เทอร์โบอินเตอร์อันนี้มันเป็นขีด K ขีดหนึ่ง เนี่ยฝาสูบ2ท่อน
ประมาณ36
แอร์ไฟฟ้าครับ ใช่แอร์ไฟฟ้าป่ะเนี่ย อันนี้เขาตัดระบบออกแล้ว นะ น่าจะเป็นแอร์แขวนนะบ้างนี่ไม่เห็น ไม่เห็นแอร์ไฟฟ้าเลย ครับผม โอ้โหจอด แสดงว่า ต้องเอามา มันบอกมาครับเอาเลยครับ ไม่อ่านเอาแบตมาแล้วก็ครับเลย เป็นแหนบถุงลม
เอาเด็กกุญแจครับเป็นคนฝากไว้
ครับผม
มาแต่ทางไหนนะครับ
กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
ซื้อน้ำเพิ่นเท่าไหร่ล่ะ
บ่รู้ครับมาครับไม่เพิ่นครับ
เดี๋ยวมาขับไปซื้อ
แม่น แอร์แขวนบ่ตอนนี้ แผงแอร์อยู่นี่ครับ โอ้โหร้อนมากเลย นี่หมายเลขสี่ครับ ถังน้ำมันครับถังน้ำมันไม่ใหญ่นะแต่สูง ถังน้ำมันมีสองฝั่งเลย <laughs> ถังน้ำมันครับนี่ครับฝั่งนี้กับ ฝั่งโน้นครับ ล็อก โอ้ล็อกประตูได้ครับ อันนี้คือคันนี้ ทะเบียน ไม่มีนะคันนี้ครับ มีแต่หน้าเล่มสำเนาหน้าเล่มครับ ปี63นี่ถังน้ำมันเติมฝั่งไหนก็ได้แจ๋วเลย นี่ฮะ ไม่ได้ยาวนะ ไม่ได้ยาวไปถึงนู่นนะ เบรกแห้งหน้าหลังป่ะครับ
แม่น
ตัวนี้ แห้งหน้าหลังท้องเรือป่ะเนี่ย โอ้อันนี้เครื่องแอร์ แขวนเครื่องโตโยต้าครับ อันนี้เป็นอะไรน่าจะเป็นห้องน้ำมั้งเนี่ย
มีห้องน้ำครับ
อันนี้โถส้วมเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวไปเช็คเครื่องครับ เช็คเครื่องก่อน เขาเช็คแล้วล่ะนะฮะ อันนี้คือซื้อต่อกับเขานะ คือฝั่งนี้ <laughs> มัดเชือกไว้ ต้องมา ขึ้นฝั่งนี้ครับ เนี่ยล็อก หมุนได้แต่เปิดไม่ได้ครับ มีน้ำปะ
เห็นแล้ว
น้ำมันเครื่อง
เรียบร้อยแล้ว
เช็คน้ำมัน ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนั้นก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้อันเดียวกัน เฮ้ยมันทำไมเปิดไม่ได้ล่ะโฟ ฮะ มันถือวะหอดบ้านปะ เครื่องรุ่นนี้คือโตสดน้ำมันเลยเด้นี่
ยังไงหรอกทีดิ
หลายเยอะแล้วพูดถึง แต่ตัวนี้ตัว แดกน้ำมัน สเต็กไงเปิดเบิ่งได้ไหม น่าคือเปิดบ่ได้ เอาเข้าไป ไปเปิดประตูให้นะ เนี่ย โอ้โหวงไรครับดู วงไรของแดวูเลยนะครับ สปริงอะไรเนี่ย
สิ่งพวงเลย
สปริงพวงมาลัยปรับได้ เบาะสปริงธรรมดาครับเบาะโช้คธรรมดา ภายใน โอ้ประตูไม่ใช่สวิงนะ ประตูเปิดปิด เอาเลย อ๋อเปิดปิดไม่ใช่สวิงนะครับนี่ครับเปิดปิด เดี๋ยวนะ รถจอดครับ เอามาดู โอ้อะไรนี่ โอ้ แจ๋วเลย แสดงว่าไดชาร์จอยู่เมื่อวานนี้ไฟไม่พอนะครับต้องเอาแบตหนึ่งลูกมาพ่วง แต่วันนี้ไม่ต้องเลยครับ ติดเลย เทปสี ซีดีเถื่อน โทรทัศน์จอ มืดปึ๊ด ชั้นคืบครับ ชั้นครึ่ง ผู้ภายในก็พอได้อยู่นะ นี่ฮะ โอ้อันนี้เป็นหมวกนี่ โอ้เบาะสวยเลยนะ ตัวนี้แยกครับ ใครจะเอา นะฮะแยกเบาะแยกอะไรนะฮะ หรือจะเอาทั้งคันก็ได้ มีห้องน้ำด้วยนะฮะตัวนี้นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะขับกลับนะครับเพราะว่าหัวหน้าสอนแกไป อีกที่หนึ่งนะ ระบบไฟ ข้างหลัง มีที่ใส่แก้วน้ำด้วยนี่ นะฮะ ตัวจีนครับ สกปรกหน่อยครับนะฮะ รถจอด รถบัสขนาดจอดได้นี่ นายตัดเครื่องแอร์ได้ปะ เอาหัวหน่อย โอ้เครื่องแอร์ก็ดังด้วยเลย อุ้ย ทีวี
ติดบ่
ด้วย ทีวีด้วยนะ
เฮ้ย
นั่นแหละ
เนี่ย
เออ เผาหัวว่าได้ปะ อ่ะ ไม่ติดปะ เผาหัว
ไปสัตว์
พี่เขาหมุนขึ้นมาหัน
หมุนขึ้นเลยเนาะ ลมเลยลม
เผาหัวตัวนี้มั้ง
ลมเลยลมเลย
ฮะ อันเดลม
เ
เดี๋ยวตัวน้อยๆ ข้างใน
มัน
ไม่ต้องสตาร์ทหรอก ไม่ติด เปิดสุอันแท้นะเปิดอย่างไปไว้ เออ อันนั้นปอกแป๊ก ปิดเลยนี่ นี่ประตูลม
อืม
อันนี้ประตูหน้าหลังมั้งนี่ นี่มั้งลม น่าจะแม่นมั้งนี่ รีดิโอ เบรกมือ อันนั้นลม
ลมเลยเด็ก
เออล็อกลม ปล่อยก่อน เดี๋ยวเพิ่งเหยียบนี่ลม มันขึ้นอยู่นี่เห็นไหม ปิดเลยปิดลมไว้ปิดเลยมันหัว ฟ้าฮอนเหรอวะ เครื่องแอร์ไม่ติดครับเผาหัวไม่เป็น เครื่องแห้งเลยเหรอ โอ้เครื่องแจ๋วเลยครับ ดี แต่ตัวนี้อินเตอร์ไม่มีนะ อินเตอร์มีไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อ๋ออินเตอร์มีอยู่ครับเนี่ยครับอินเตอร์ มาเดี๋ยวขับกลับบ้านครับนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวจัดการเป็นโชเฟอร์เองนะครับ ใครหาอยู่ อะไร K13 นี่ตัวนี้น่าจะได้ขายเลยนะเพราะว่ามีคนสั่งผมไว้อยู่ นะเดี๋ยวส่งไลน์ไปให้เฮียแกนะฮะอยู่ที่จังหวัด ชุมพรนะครับ เฮ้ยสงขลา นะ เดี๋ยวให้เฮียแกดู ไปฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมนู่นเปิดไฟ นะ คิดจะซื้อคิดจะขายครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกัน โอ้ เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ